สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 4 กรกฎาคมอยู่กับผมโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับวันนี้จะพาไปดูเรื่องราวของจู๊ดเบลลิงแฮมนะครับที่มีข่าวนะครับว่าลิเวอร์พูลเริ่มคุยกับดอร์ทมุนด์ในดีลของเบลลิงแฮมแล้วด้วยนะครับรวมไปถึงคาร์วัลโญ่นะครับก็มีการเปิดตัวกับลิเวอร์พูลแล้วก็คล็อปการันตีว่าเนี่ยของดีเดี๋ยวมาติดตามกันได้ในข่าวสารวันนี้นะครับก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับอันนี้ก็ของดีเช่นกันนะครับใครที่ไอ เจ็บคอมีเสมหะอย่าลืมยาแก้ไอตาขวัญตีรวมถึงใครที่เป็นกรดไหลย้อนอย่าลืมยาธาตุตาจอมทองนะครับร้านขายยาทั่วไปก็มีหรือว่าสั่งซื้อได้ทางแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนะครับรวมไปถึง Singha World of Football นะครับเพจที่มีทั้งคอนเทนต์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคอนเทนต์ฟุตบอลไทยมากมายนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมร่วมกับทางช่องโคตรแอ็คอีกมากมายแน่นอนให้กดติดตามเอาไว้นะครับแล้วก็รวมไปถึงผลิตภัณฑ์จากสิงห์ด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มตาสิงห์นะครับแล้วก็เครื่องดื่มโซดา0แคลอรี่แต่ว่าวิตามินซีสูงนะครับสนใจก็ไปหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อนะครับ มาดูกันที่ข่าวสารในวันนี้กันนะฮะ ก่อนอื่นผมขอเริ่มต้นที่เรื่องเมื่อวานก่อนนะครับเรื่องที่ว่า ผมอาจจะใช้คำพูดผิดว่า เพดานค่าเหนื่อยไม่พังอะไรนั่นนะแล้วก็คนก็มีคนคอมเมนต์มาว่าเพดานนะพัง ผมก็ขอแก้ตรงนี้แล้วกันนะคือ ผมน่าจะเลือกใช้คำผิดจริงๆแหละ คือไม่ใช่ว่าไม่รู้รู้ ว่าสิ่งในหัวคิดอะไรอยู่แต่ว่าสิ่งที่พูดออกมามันพูดผิดนะฮะก็คือ ที่เมื่อวานเนี้ยผมเปิดที่คริสบัตคอมเขาเขียนให้ฟังอะว่า ตรงนู้นเป็นยังไงการที่เราไม่ต้องจ่ายค่าเหนื่อยโอริกี้แล้วประหยัดไป 100,000 การที่เราขายมาเน่ออกไปเราประหยัดค่าเหนื่อยได้ 200,000 แล้วก็นำตรงนี้มาจ่ายให้ซาร่าได้หมายความว่าค่าเหนื่อยรวมของสโมสร ที่จ่ายต่อปีอะยังไม่พัง ยังอยู่ในแบบเท่าเดิมด้วยซ้ำเพราะว่าเราปล่อยคนอื่นไปแล้วนำส่วนต่างตรงนั้นมาจ่ายซาร่าอ่ะผมต้องใช้คำว่าค่าเหนื่อยรวมไม่พังแต่ว่าถามว่าเพดานค่าเหนื่อยพังไหมก็พังเลยฮะเพราะว่า เพดานเดิมอ่ะมันอยู่ที่ 240,000 ใช่ไหมฮะฟานได ประมาณ 220,000 230,000 240,000 ช่วงนี้แล้วก็เตียโก้ไล่ลงมาเห็นไหมประมาณ 200,000 200,000 กว่าแล้วก็ 200,000 แล้วก็แสนปลายๆเห็นไหมอันนี้คือเพดานพวกตัวท็อปของเรา พอซาร่าได้ 350,000 เนี่ยแน่นอนมันก็กระโดดครับ เนาะมันก็พังแหละเพดานเดิมแต่ถามว่ามันพังแบบสมเหตุสมผลไหมมันก็เป็นมาตรฐานใหม่ และมันก็ไม่ใช่ว่าผมเห็นหลายๆคนคอมเมนต์ว่า ต่อไปนี้ใครมาก็จะได้มาตรฐานใหม่เท่าซาร่าไม่คงไม่ใช่แบบนั้นนะคือผมยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้าคุณเซ็นผู้เล่นที่เพิ่งเกิดได้อายุ20กว่าๆอย่างนูนเยสเนี่ยคุณก็ไม่จำเป็นต้องให้นูนเยส 350,000 หมายถึงเพิ่งเซ็นมาคุณนึกภาพออกไหมแต่ให้มันเป็นบรรทัดฐานใหม่ว่า เฮ้ยต่อไปนี้ถ้าใครคุณไปแตะระดับ tier ซาร่าได้นะคุณจะมีโอกาสได้ค่าเหนื่อยเท่าซาร่า แต่ถ้าคุณแบบแตะระดับท็อปเหมือนกัน แต่ยังไม่ถึงขั้นซาร่าคุณอาจจะได้ประมาณตีอาโก้ได้ประมาณฟันไดเห็นไหมประมาณ 200,000 กว่าหรือแบบอาริซงก็ได้ 190,000 เฮนเดอร์สันได้ 190,000 ฟาบินโญ่ได้ 180,000 อะไรแบบนี้ผมยกตัวอย่างว่าถ้าคุณยกระดับตัวเองคุณค่าเหนื่อยคุณจะเพิ่มประมาณนี้ประมาณนี้เห็นไหม คุณมาใหม่คุณอาจจะได้ประมาณ100,000พวกนักเตะใหม่ๆดังนั้น มันไม่ใช่ว่าใครมาแล้วจะได้ 350,000 ทุกคนคงไม่ใช่แบบนั้นแล้วก็ลิเวอร์พูลไม่ใช่สไตล์ทีมที่ ไปซื้อไอ้พวกแบบ ซื้อมาโป้งเดียวแล้วได้ 350,000 ลิเวอร์พูลจะซื้อพวกที่เอามาพัฒนาก่อนแล้วค่อยๆไต่ระดับค่าเหนื่อยแบบนี้ดังนั้น ตรงนี้ก็ผมขอตอบด้วยนะเบื้องต้นตรงนี้นะฮะ นะก็ประมาณนี้นะครับทีนี้มาดูกันที่ฟาบิโอ คาร์วัลโญ่นะครับก็ ล่าสุดนี้เมื่อวานเมื่อคืนนี้ครับตอนค่ำๆเย็นๆบ้านเราจริงๆก็เปิดตัวออกมาแล้วเป็นรูปภาพออกมาเลยนะฮะ ก็คือมาถึงสโมสรของเราแล้วก็ทำการเปิดตัวเดี๋ยวดูภาพไปด้วยนะเลือกเบอร์เสื้อเบอร์28นะครับเดี๋ยวผมจะอ่านบทสัมภาษณ์ของคาร์วัลโญ่ให้ฟังนะครับผมแปลมาเรียบร้อยแล้วเขาบอกว่าผมเนี่ยรู้สึก แบบพูดไม่ออกเลยแบบพูดไม่ออกจริงมันรู้สึกดีมากๆกับการที่ได้ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลซึ่งเป็นหนึ่งในสโมสรที่ดีที่สุดในโลกผมรอที่จะได้เริ่มต้นใหม่ไม่ไหวแล้วนะครับ จริงๆผมได้รับความสนใจจากหลายๆสโมสรแต่ว่าผมพยายามโฟกัสกับฟูลแลมให้จบซีซั่นแต่พอผมได้ยินว่าลิเวอร์พูลเนี่ยสนใจผมเนี่ย ผมก็อยากที่จะมาร่วมจอยด้วยทันทีนะ ผมหวังอย่างยิ่งว่าผมจะประสบความสำเร็จร่วมกับทีมที่นี่อีกมากมายนะครับ ผมได้พูดคุยกับหลายๆคนที่มีส่วนร่วมกับเกี่ยวกับดีลนี้ หนึ่งในนั้นก็คือทั้งรวมไปถึงเจอร์เก้นคล็อปด้วยแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันธรรมชาติ มันรู้สึกแบบธรรมชาติมากๆนะแล้วก็เมื่อทุกอย่างมันรู้สึกแบบธรรมชาติแบบนี้เนี่ยมันก็ง่ายที่ผมจะตัดสินใจนะครับ คาร์วัลโญ่บอกครับว่าคล็อปเนี่ยคือหนึ่งในเหตุผลหลักที่ผมย้ายมาที่นี่เลยเพราะว่าผมเห็นว่าเขาเนี่ยพัฒนาผู้เล่นมานักต่อนักแล้วผมมั่นใจว่าเขาคือคนที่ใช่ที่จะปั้นผม ในขณะที่ฮาวิเอเลียตเนี่ยก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ชักชวนผมเหมือนกันแต่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการย้ายมาลิเวอร์พูลเนี่ยไม่จำเป็นต้องให้ใครมาชักจูงหรอกชักชวนหรอกแต่ว่า แน่นอนผมก็ได้คุยกับทั้งเอเลียตเนโก้วิลเลียมแล้วก็แฮร์รี่วิลสันซึ่งแต่ละคนก็บอกถึงสิ่งดีๆเกี่ยวกับลิเวอร์พูลทั้งนั้นแล้วก็มันยิ่งทำให้ผมตัดสินใจง่ายยิ่งขึ้น ผมเลือกเบอร์เสื้อเบอร์28นะฮะสาเหตุที่ผมเลือกเบอร์เสื้อเบอร์28เนี่ยเพราะว่าผมเนี่ยคุยกับคนดูแลเสื้อที่ฟูลแลม คิดแมนนะคนดูแลเสื้อที่ฟูลแลมนะผมบอกกับคนดูแลเสื้อที่ฟูลแลมว่าเดี๋ยวผมไปลิเวอร์พูลผมจะใส่เบอร์28นี่แหละ เพราะว่ามันคือเบอร์เดิมที่ผมกำลังทำผลงานได้ดีเลย เมื่อผมทำได้ดีแล้วทำไมผมต้องเปลี่ยนล่ะใช่ไหม ถ้า ของมันไม่ได้เสีย ก็ไม่จำเป็นต้องซ่อมเป็นคำพูดที่ดีมากเลยนะสำหรับคาร์วัลโญ่ก็28ทำให้ผมแบบ โดดเด่นขึ้นมากับฟูลแลมผมก็ใส่28นี่แหละนะไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนเบอร์อะไรนะแล้วผมว่าดีแล้วมาตอนแรกอย่าเพิ่งไปสวมเบอร์เสื้อสวยๆนะมันเป็นเรื่องของความกดดันด้วยนะครับนะ เขายังบอกต่อนะครับว่า พิธีกรถามถึงเรื่องว่านูนเยสเนี่ยนูนเยสย้ายมาด้วยเนี่ย คุณมีความเห็นยังไงบ้างกับนูนเยสนะ คาร์วัลโญ่บอกว่าใช่ดาร์วินนูนเยสเป็นนักเตะที่ดี พ่อของผมเนี่ยเป็นแฟนตัวยงของเบนฟิก้าคือเขาเป็นคนโปรตุเกสนะเนาะพ่อของผมเป็นแฟนเบนฟิก้าตัวยงแล้วพ่อผมเนี่ยชอบนูนเยสมากๆผมมั่นใจเลยว่าเดี๋ยวพ่อผมต้อง happy มากๆแน่ถ้าผมมีโอกาสได้เล่นและก็ประสานงานร่วมกับนูนเยสเนี่ย เขาเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมและผมก็มั่นใจว่าผมก็เป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมเช่นกัน ที่ดีเช่นกันนี่คนนี้น่าจะเป็นพ่อเขานะที่กอดมือซ้ายเนี่ยพ่อเขาเป็นแฟนเบนฟิก้าเลยนะ พ่อเขาน่าจะรู้แหละรู้พิษสงของเขาของนูนเยสเป็นอย่างดีด้วยนะครับ เล่าให้ฟังถึงปูมหลังหน่อยว่ามาจากลิสบอนตั้งแต่อายุ11ขวบเนี่ยเป็นยังไงนะฮะ คาร์วัลโญ่บอกว่าผมย้ายจากลิสบอนเนี่ยแบบย้ายถิ่นฐานเลยนะจากโปรตุเกสมาอยู่อังกฤษเนี่ยตั้งแต่อายุ11ปีซึ่งช่วงแรกต้องบอกว่าปรับตัวยากมากทั้งการใช้ชีวิตทั้งเรื่องของภาษาแต่ว่าการที่ผมได้เริ่มต้นกับสโมสรเล็กๆที่ชื่อว่า Browham FC เนี่ยมันเป็นทีมเล็กๆที่แต่ช่วยผมได้มากเลยนะทำให้ผมได้ปรับตัวได้เรื่องของภาษาเรื่องของการเล่นจนโชว์ฟอร์มโดดเด่นออกมาแล้วจากนั้นเนี่ยฟูแล่มก็มาดึงผมไป ฟูแล่มก็มาดึงผมไปต่ออีกทีนึงนะครับดังนั้นผมต้องขอบคุณทั้งสองสโมสรมากๆอย่างที่ผมเคยบอกฮะว่าเจ้าหนูคาร์วัลโญ่อยู่อังกฤษมาตั้งแต่เด็กได้ homegrown ด้วยแล้วก็ภาษาการปรับตัวเรียบร้อยแล้วไม่ต้องมาฝึกอะไรมากมายนะครับ ส่วนตำแหน่งการเล่นนั้นเนี่ยแน่นอนว่าผมเนี่ยเล่นหมายเลข10นะเล่น playmaker ที่ฟูแล่ม แต่มันก็ขึ้นอยู่กับแผนการเล่นด้วย แต่เอาจริงๆเนี่ยผมสามารถไปเล่นปีกได้เช่นกันนะเพราะว่าผมเป็นคนที่สามารถสร้างสรรค์ได้มากพอกับการที่จะดวล 1-1 กับคู่ต่อสู้ได้เนี่ยผมเล่นได้ทุกตำแหน่งแหละแต่ในตำแหน่งหมายเลข10เนี่ย หรือว่าปีกเนี่ยสองตำแหน่งเนี่ยปีกสองข้างแล้วก็หมายเลข10เนี่ยคือตำแหน่งที่ผมชื่นชอบที่สุด นะครับ ก็เป็นไปตามอย่างที่ผมเคยรายงานไปเลยว่าฟาบิโอ คาร์วัลโญ่จะมาใน โควต้าปีแรกเนี่ยคือตัวรุกสำรอง เล่นปีกซ้ายได้ปีกขวาได้ false nine อาจจะพอเล่นได้แล้วก็ playmaker ก็เล่นได้เป็นแบบเป็นเชิงตัวรุกจะไม่ใช่เชิงมิดฟิลด์นะครับสำหรับคาร์วัลโญ่ นะ อ่ะทีนี้มาดูบทสัมภาษณ์ของเจอร์เก้นคล็อปกันบ้างนะครับผม run ภาพคาร์วัลโญ่ยาวๆเลยนะคล็อปบอกว่าผมยินดีนะยินดีต้อนรับเลยยินดีมากที่ในที่สุดได้เปิดตัวแล้วก็ได้ต้อนรับฟาบิโอคาร์วัลโญ่ให้ทุกคนได้รู้จัก นะเพราะว่าฟาบิโอคาร์วัลโญ่เนี่ยคือผู้เล่นในชนิดที่ว่า เป็นคนที่สามารถดึงให้ทุกคนในสนามแบบโอ้ร้องว้าวได้อะ ด้วยเพียงแค่เท้าสองข้างของเขาอะ อันนี้คือการเปรียบเปรยของเจอร์เก้นคล็อปนะครับเขาเป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่ดีมีความมั่นใจมีความกล้าหาญที่จะตะลุยบอลไปข้างหน้าเขาสร้างสรรค์บางสิ่งบางอย่างให้เกิดขึ้นได้เขาเป็นผู้เล่นที่มีความสารพัดประโยชน์สร้างอันตรายในเกมรุกด้วยการสร้างสรรค์เกมแล้วก็จังหวะการเล่นปีที่แล้วเขาโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมกับฟูแล่มจริงๆ นะเขาบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องพูดอะไรมากมายแต่ผมอยากให้ทุกคนอดทนรออีกนิดนึงคือเหมือนอดทนรอในการพัฒนาของดาวรุ่งด้วยเพราะเขาก็อายุยังน้อยไง นี่เพราะว่านี่อีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่านี่คือการ step up หรือว่าการยกระดับอาชีพของเขาด้วยมันต้องใช้เวลาในการปรับตัวด้วยเรารู้ว่าเขาสามารถเป็นนักเตะที่เก่งได้ ซึ่งนั่นแหละทำให้เราอยากได้เขามาตั้งนานแล้ว ฟังประโยคนี้ให้ดีนะฮะเขาบอกว่าเราอยากได้เขามา so long แล้วนานมากแล้วเขาอยู่ในสภาพ ตอนนี้เขาจะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีกับเรา เขาจะได้เรียนรู้ได้พัฒนาเขาจะได้เรียนรู้จากนักเตะคนอื่นๆในทีมที่เป็นรุ่นพี่ที่เปรียบเสมือนครูฟุตบอลที่คอยช่วยเขาในเรื่องของการปรับตัวแล้วก็พัฒนาในเรื่องอื่นๆด้วยเขามีหลายอย่างที่สามารถพัฒนาได้อีกและผมตั้งหน้าตั้งตารอที่จะได้ร่วมงานกับคาร์วัลโญ่อันนี้คือบทสัมภาษณ์ของเจอร์เก้นคล็อปนะครับ ก็เรียบร้อยฮะเปิดตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคทีนี้เนี่ย เดี๋ยววันนี้มารายงานตัวแน่วันจันทร์นะฮะวันจันทร์ก็ นักเตะที่จะมีชุดหนึ่ง19 คนแรกที่ผมพูดชื่อไปเมื่อวานเนี่ยจะมาก่อนนะครับ ทีนี้ฮะ คำถามต่อมาแล้วใครจะใส่เบอร์10นี่คือคำถามที่ในโลกออนไลน์ก็ถามกันนะครับใครจะใส่เบอร์10ของมาเน่ที่ว่างอยู่ซึ่งเป็นคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบ นะแต่ว่ามีสีสันอันนึงที่น่าสนใจเลยทีเดียวคาร์วัลโญ่เองก็โพสต์ใน IG ฮะนี่ฮะ โพสต์ใน IG Instagram ของตัวเองนะครับว่าแบบในที่สุดก็ได้แบบเปิดตัวเซ็นสัญญาเป็นนักเตะลิเวอร์พูลสักทีเจอกันเร็วๆนี้นะแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนแต่จุดที่คนสนใจมากๆครับอีกอย่างหนึ่งคือจู๊ดเบลลิงแฮมฮะ มากดไลค์อีกแล้วโอ้โหทุกความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวกับลิเวอร์พูลเข้ามาตลอดนะครับจู๊ดเบลลิงแฮม แหมจะไม่ให้คิดว่าไม่มีใจได้อย่างไรใช่ไหม ขนาดโพสต์ของคาร์วัลโญ่ยังมานะครับ ทีนี้ เมื่อพูดถึงจู๊ดเบลลิงแฮมแล้ว นะครับผมมีข่าวมาฝากกันด้วย มาดูแหล่งข่าวที่ผมต้องใช้คำว่าผมกำลังจับตาดูอยู่แล้วช่วงหลังกำลังมาแรงแต่ผมขอใช้คำว่าผมจับตาดูอยู่นะ นั่นก็คือกริสคาน ที่เป็นคนแพร่งพรายเรื่องซาร่า การต่อสัญญาซาร่าออกมาเป็นคนแรกๆก่อนเลยว่าใกล้ตกลงได้แล้วแล้วก็เป็นคนที่บอกก่อนที่จะมีการประกาศสัญญาซาร่าประมาณ 2-3 ชั่วโมงว่าตอนนี้ทีมงานอยู่ที่ กรีซแล้ว มีคุณนอตอะไรนะบินไปที่กรีซแล้วไปปิดดีลไป เตรียมที่จะเซ็นสัญญากับซาร่า แล้วก็พอหลังจาก โพสต์ไป 3-4 ชั่วโมงมันไม่เกิน3ชั่วโมงลิเวอร์พูลก็ประกาศเซ็นสัญญากับซาร่าเลยดังนั้น ผมค่อนข้างเซอร์ไพรส์กับกริสคานแล้วก็กำลังจับตาดูผลงานในอนาคตอีกแล้วก็ผู้ติดตามไม่น้อยเหมือนกันนะใน Twitter เขาประมาณ 60,000 คน นะครับเขาบอกว่า ลิเวอร์พูลนะครับตอนนี้กำลังทำการ พูดคุยนะฮะกับทางดอร์ทมุนด์และก็จู๊ดเบลลิงแฮมอยู่นะครับ ลิเวอร์พูลอยากได้ขออภัยจู๊ดเบลลิงแฮมก็อยากย้ายมาลิเวอร์พูลนะครับ wants LFC ครับจู๊ดอยากย้ายมาลิเวอร์พูลกันแต่ จู๊ดเนี่ย นะครับ ให้ความเคารพดอร์ทมุนด์มากๆคือจะไม่แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนกับ force หรือว่าใช้แบบว่าบอกไปบอกสโมสรว่าอยากย้ายหรือว่าอารมณ์ใช้ชนิดที่ว่าแบบ บีบให้สโมสรปล่อยตัวมันจะไม่ทำแบบนั้นเพราะว่าให้ความเคารพดอร์ทมุนด์นะจูดให้ความเคารพดอร์ทมุนด์ เนาะ ดังนั้นจูด ถูกบอกนะครับว่า ยังอย่าเพิ่งไปนะคือดอร์ทมุนด์บอกแล้วว่าอย่าเพิ่งไปไหนแต่ทีนี้เนี่ยแน่นอนครับกิสข่านก็บอกว่าเนี่ย สิ่งที่ได้รับทราบข้อมูลมาก็คือในซัมเมอร์นี้เป็นไปได้ยากมากๆunlikely เป็นไปได้ยากนะครับคำนี้ but not impossible แต่ไม่ถึงขั้นว่าเป็นไปไม่ได้ถ้าเปรียบเทียบคำพวกนี้ก็คือ 90% ไม่น่าที่จะเกิดขึ้นแต่ 10% ยังมีมุมเล็กๆที่อาจจะเกิดซัมเมอร์นี้เลยไม่ต้องรอซัมเมอร์หน้า ดอร์ทมุนด์ have a price นะดอร์ทมุนด์มีราคาในใจที่จะขาย นะครับแล้วก็แต่ว่าดีลยังไม่เสร็จสิ้นนะดังนั้นกิสข่านเปิดก่อนเลยครับว่า ลิเวอร์พูลเริ่มเข้าไปคุยเบื้องต้นต้องใช้คำว่าคุยเบื้องต้นในดีลของจูดเบลลิงแฮมแล้วและนี่คือที่มาของพาดหัวในวันนี้นะครับอีกหนึ่งทวิตเตอร์ที่กำลังมาแรงเหมือนกันแล้วก็เหมือนมีข่าววงในเช่นกันแล้วก็เริ่มมีผู้ติดตามหลักหมื่นคนแล้วเป็นทวิตเตอร์ที่ชื่อว่า LFC Approve นะครับ เขาบอกว่า ลิเวอร์พูลไม่หวั่นเรื่องราคา ที่ดอร์ทมุนด์ลิเวอร์พูลไม่หวั่น นะครับแต่ไอ้ข่าวลือในโลกออนไลน์ที่มันไปไกลแล้วมันจะมีข่าวลือ2ประเภทนะมันมีประเภทที่ว่าเพิ่งเริ่มคุย ก็คือกิสข่านกับ LFC Approve เนี่ยนะแต่ LFC Approve ก็บอกว่าถ้าคุณไปได้ยินที่ไหนมาว่าการเจรจาเสร็จแล้ว agree แล้วลิเวอร์พูลตกลงเบื้องหลังกับดอร์ทมุนด์ตกลงเบื้องหลังกับเบอร์ลิงแฮมแล้ว อันนั้นไม่ใช่เขาบอกว่าอันนั้นน่าจะเวอร์ไปเวอร์วังอลังการไปซึ่งมันมีจริงๆมันมีพวกที่แบบรายงานเวอร์วังไปแล้วแล้วซึ่ง มันเกินไปหน่อยไงมันเพิ่งเขาบอกว่าเพิ่ง small step ครับ ลิเวอร์พูลเพิ่งคุยกับดอร์ทมุนด์แบบ small step step แรกๆยังต้องใช้เวลาไม่ว่าจะเป็นการพยายามเซ็นสัญญาซัมเมอร์นี้เลยก็ตามหรือจะเป็นการ ขอคุย ขอจ่ายล่วงหน้าแล้วก็จองตัวล่วงหน้ามันมี2แบบเลย นะครับ นะ ทีนี้จากแหล่งข่าวที่ผมต้องใช้คำว่าต้องจับตามองและดูผลงานกันต่อไป มาดูแหล่งข่าวที่เป็นผู้สื่อข่าวที่เป็นระดับท็อปอยู่แล้วอย่างเจมส์เพียสกันบ้างดีกว่าล่าสุดนี้เขาก็มีการแบบว่าให้แฟนบอล Q&A ถามคำถามเข้ามาหลายๆหลายๆเรื่องแล้วเขาก็มาตอบทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องหนึ่งในนั้นหัวข้อหลักคือเรื่องราวของจู๊ดเบลลิงแฮมนะครับ เจมส์เพียสเขียนไว้แล้วมีข้อมูลบางส่วนที่ก็ตรงกับที่พวกกิตครานพวกตะเกีย LCF บอกเหมือนกันนะฮะ โดยเขาบอกว่าแน่นอนลิเวอร์พูลทราบดีว่าในปี 2023 จะมีหลายทีมมาร่วมล่าตัวจู๊ดเบลลิงแฮมเรอัลมาดริดเชลซีแมนยูไนเต็ดเป็นต้นนะ ซึ่งตามรายงานจากเยอรมนีเนี่ยค่าตัวอยู่ที่ประมาณ103ล้านปอนด์หรือว่า120ล้านยูโรนะครับ เบลลิงแฮมไม่มีค่าฉีกสัญญาดังนั้นการเจรจาต้องไปคุยเอง ปัจจุบัน สัญญาเบลลิงแฮมเหลือ3ปีนะครับปีหน้าเหลือ2ปีลิเวอร์พูลนะฮะ มีการเขาบอกว่า เขาบอกว่าถ้าเกิดมีการจะเซ็นสัญญาเบลลิงแฮมจริงๆนะ ลิเวอร์พูลจะไปร่วมอยู่ตรงวงแน่นอนอ่ะคือจะไม่อยู่นอกวงจะไปอยู่ในวงคุยกับเบลลิงแฮมด้วยแน่นอนถ้าเกิด เบลลิงแฮมพร้อมย้ายเมื่อไหร่นะครับและด้วยความสัมพันธ์อันดีระหว่างจอร์แดนเฮนเดอร์สันกับเบลลิงแฮมที่สนิทกันมากๆนะครับในแคมป์ทีมชาติ มันจะช่วยลิเวอร์พูลได้เยอะเลยดังนั้น นะฮะเจมส์เพียร์สย้ำเลยว่าเฮนเดอร์สันจะเป็นอีกหนึ่ง key man นะครับในการช่วยคุยกับเบลลิงแฮมเมื่อถึงเวลานะครับ ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าลิเวอร์พูลไม่ได้เกรงกลัวเรื่องค่าตัว เจมส์เพียร์สบอกแบบนี้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะเลื่อนไปให้ดูนะ แป๊บหนึ่ง ให้เห็นว่า เขาเขียนแบบนี้จริงๆนะครับ สำหรับเจมส์เพียร์สนะฮะนี่ เขาบอกว่านี่ฮะ ลิเวอร์พูลไม่ได้กลัวเรื่องค่าตัว นะแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องรอดูหน่อยเพราะคือค่าตัวมันแพงถามว่าแพงไหมแพงแต่จ่ายได้เพราะว่า นักเตะคนนี้สมมุติถ้าคุณได้เบลลิงแฮมมาคุณจะใช้เบลลิงแฮมได้ยาวๆแบบ10 ปีอ่ะอายุเพิ่ง18 19 20อ่ะ ใช้ได้เป็น10 ปีแล้วเป็นแบบนักเตะพรสวรรค์สูงของอังกฤษซึ่งหายากได้ homegrown ด้วยนะฮะ อย่างไรก็ตามเขาบอกว่าเรื่องของค่าเหนื่อย อันนี้ต้องรอดู ถ้าเกิดนักเตะเรียกแพงจัดๆเลยเนี่ย อาจจะเป็นอะไรที่มันแบบมาขวางทางได้ แต่ไอ้คำว่าอาจจะนะฮะเพื่อนๆบางคนจะไปคิดแค่ว่า เบลลิงแฮมแม่งต้องเรียกแพงอย่างเดียวแน่นอนซึ่งมันไม่ได้เสมอไป เพื่อนๆดูอย่างดาวินนูนเยสก็ เพิ่งเริ่มเกิดมา ก็ได้ 140,000โชต้าได้ประมาณ100,000ดีอาร์ตได้ประมาณ100,000โกนาเต้ได้ประมาณ 6-7 หมื่นเห็นไหมฮะว่านักเตะที่เขาเพิ่งเริ่มต้นโตขึ้นมา มันไม่ใช่ทุกคนที่จะมาเรียกร้องค่าเหนื่อย 300,000 200,000 ทุกคน ตอนเริ่มต้นไม่ใช่นะฮะ บางคนเขาไม่ได้เรียกร้องเยอะขนาดนั้นตั้งแต่แรกให้นึกภาพแบบนี้ ผมจะยกตัวอย่างมันมีอีกหลายดีลเลยที่ ผมยกตัวอย่างเลยว่าเบลลิงแฮมเนี่ย ปัจจุบันได้รับค่าเหนื่อยกับดอร์ทมุนด์ประมาณ 4-5 หมื่น ดังนั้นถ้าเราให้เขาสักแสนกว่า 150,000มันก็คือ3เท่าแล้ว เขาก็อาจจะพิจารณาแล้วขอเพียงแค่ใจเขาย้ายมาไม่จำเป็นต้องไปให้ ก้อนแรก 2-3 แสนถูกไหมไม่จำเป็น เดี๋ยวอยู่กันยาวๆเดี๋ยวอยู่ไปเรื่อยๆพัฒนาผลงานค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นได้ตรงนี้ ผมแค่อยากจะให้หลายๆคนที่เข้าใจว่าการซื้อนักเตะแล้วต้องจ่ายแพงทุกคนไม่ใช่ นะ ทีนี้ครับยังมีเรื่องอื่นๆที่นำมาฝากด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องแอฟริกาคัพออฟเนชั่นที่อาจจะส่งผลกระทบต่อลิเวอร์พูลนะครับแต่ก็ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนนะครับสำหรับ Singha World of Football นะครับใครที่สนใจ เพจที่มีทั้งคอนเทนต์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคอนเทนต์ฟุตบอลไทยแล้วก็กิจกรรมในวงการฟุตบอลอีกมากมายที่แจกของรางวัลด้วยรวมไปถึง คอนเทนต์ที่จะมีร่วมกับช่องโคตรแอ็คให้กดติดตามในเพจของ Singha World of Football เอาไว้นะครับฝากไว้ด้วยนะฮะ มาดูข่าวสารกันต่อนะครับเกี่ยวกับแอฟริกาคัพออฟเนชั่นนะครับ ล่าสุดมีรายงานจาก African Insider นะครับเป็นสื่อในวงในของฟุตบอลแอฟริกันนะครับ เขาบอกว่าในศึกฟุตบอลแอฟริกันคัพออฟเนชั่นปี 2023 เนี่ยคือผมต้องบอกแบบนี้นะให้เพื่อนๆเข้าใจตรงกันก่อนว่า ฟุตบอลแอฟริกาคัพออฟเนชั่นเนี่ย ในช่วงหลายปีมากๆเกือบๆ10 ปีได้มั้งผมไม่มั่นใจเรื่องจำนวนปีแต่ว่าเขาเปลี่ยนมาเล่นในเดือนมิถุนายนแล้วเปลี่ยนมาเล่นในช่วงซัมเมอร์ แต่ที่ครั้งที่แล้วเนี่ย มันเล่นมกราเนี่ย ทั้งที่ไม่ได้เล่นมกรามานานแล้วนะมันเล่นเพราะอะไรเพราะว่าแคเมรูนเจ้าภาพเนี่ย จัดในช่วงเดือนมิถุนายนกรกฎาคมไม่ได้เพราะฝนตกหนัก นะฮะ ทีนี้เนี่ยเจ้าภาพในปี 2023 ครับ คือปีหน้าไม่ใช่ปีนี้นะ มิถุนายน 2023 เนี่ยปกติต้องมีแอฟริกาคัพออฟเนชั่นในช่วงซัมเมอร์ แต่ปัญหาคือเจ้าภาพไอวอรี่โคสต์ก็เจอกับปัญหาฝนตกเช่นกันมันเป็นฤดูฝนก็เลยทำให้อาจจะต้องเลื่อนออกไป นะเบื้องต้นเนี่ยเขาบอก อาจจะต้องเลื่อนครับเตรียมที่จะเลื่อนเขาคุยกันอยู่ มีโอกาสสูงครับที่ มิถุนายนปีหน้าจะไม่ได้เล่นแอฟริกาคัพออฟเนชั่นและจะเลื่อนไปเป็นมกรากุมภาปี 2024 นั่นแปลว่า ในมกรา2024 อีกประมาณ 2 ปี เราอาจจะต้องเสียซาร่าแล้วก็เกอิต้าถ้าเกอิต้าต่อสัญญานะแต่ซาร่าต่อสัญญาไปแล้วเราอาจจะต้องเสียซาร่าไปเล่นในแอฟริกาคัพออฟเนชั่น อีกรอบหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นเคสสุดวิสัยที่บางเจ้าภาพ เจอหน้าฝนเฉยในเดือนมิถุนายน นะก็แต่อันนี้ยังไม่ใช่การแบบว่า 100% นะ ยังไม่ถึงขั้นว่า 100% แต่เขาเหมือนคุยกันมันน่าจะมีความเป็นไปได้ที่จะเป็นแบบนี้ดังนั้นอันนี้รายงานให้ทราบโดยทั่วกันนะครับ ทีนี้มาดูกันที่สีสันของหงส์แดงนะครับที่นำมาฝากแบบเพิ่มเติมนะฮะในช่วงนี้ ใกล้จะเปิดซีซั่นแล้วนักเตะ ซูเปอร์สตาร์ของเราหลายๆคนก็ตอนนี้กำลังแบบ เที่ยวนู่นนี่นั่นกันอยู่พักร้อนกันอยู่ซึ่งฟานไดค์ครับแล้วก็เทรนต์อาร์โนครับไปที่สนามซิลเวอร์สโตนเซอร์กิตนะครับ ซิลเวอร์สโตนเซอร์กิตก็เป็นสนามรถแข่ง F1 British Grand Prix นะครับนะฟานไดค์ไปโผล่ที่นั่นฮะนี่ให้ดูภาพ โคตรเท่นะฮะแล้วก็ไม่ใช่แค่ฟานไดค์กับเทรนต์อย่างเดียวมี อาเก้มาด้วยนาธานอาเก้นะครับรุ่นน้องร่วมชาติของฟานไดค์นะฮะนี่ครับก็มายืนถ่ายร่วมกับทีมรถที่ grid นะที่รถของ Red Bull ทีม Red Bull ซึ่ง Red Bull ก็มีนักขับที่เป็นคนฮอลแลนด์อยู่ไงก็คือแม็กเวอร์ซัพเพนเป็นแชมป์โลกปีล่าสุด นะครับแล้วก็นี่ฮะเทนอาโนก็ไปแลกเสื้อกับทางแม็กเวอร์ซัพเพนด้วยอย่างที่บอกนะครับ ที่เป็นแชมป์โลกปีล่าสุดนะนี่แลกเสื้อกันเรียบร้อยพร้อมลายเซ็นนะครับแล้วก็ฟันไดกับ น้องเทรนต์ฮะยืนกับรถ โดยที่มีอันนั้นใช่แม็กไหมคนนั้นใช่แม็กไหม เอ๊ะคนบนรถใช่แม็กไหมแต่มันทีมของ Red Bull นะก็น่าจะเป็นแม็กนะฮะ คิดว่าไม่น่าพลาดนะหรือเปล่า <laughs> แต่ว่าไอ้บนรถอะใครไม่รู้นะ อ่ะก็เท่มากๆเอาภาพนี้มาฝากกันนะครับ ต้องพูดตรงนี้ คือวันจันทร์เนี่ยวันนี้เดี๋ยวค่ำๆบ้านเราผมเชื่อว่า เพื่อนๆน่าจะเริ่มได้เห็นภาพการซ้อม ของนักเตะ19คนที่บอกว่ามารายงานตัวก่อน ทีเนี้ยมันจะมีพวกที่ไปเล่นทีมชาติใช่ไหมครับในศึกเนชั่นลีกเมื่อต้นเดือนมิถุนายนหรือว่าอุ่นเครื่องก็ตามหรือว่าที่เนี่ย นักเตะทีมชาติเราอย่างเช่นผมยกตัวอย่างเลยเทรนต์ ฟานไดที่ไปเล่นทีมชาติมาพวกนี้ได้วันพักเพิ่ม ก็คือจะยังไม่ได้กลับมาวันจันทร์ครับแต่เจมส์เพียสครับเขียนใน mailbox ว่าพวกนั้นเนี่ยน่าจะกลับมา ก่อนที่จะเดินทางไปประเทศไทย ทีมงานลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะเดินทางมาประเทศไทยเนี่ยประมาณวันที่9พวกนั้นเนี่ยก็น่าจะมาประมาณวันที่7ที่8ที่9เนี่ย มารายงานตัวแล้วก็บินมาไทยด้วย นะแต่ว่ามีวันหนึ่งผม วันนั้นเนี่ยผมไปเจอพี่คุณวินิตมานะเขาบอกว่าแต่คนที่อาจจะมาช้านิดนึงอาจจะเป็นอาริซงที่น่าจะเดินทางแยกแล้วก็มีเฮนเดอร์สันด้วยจอร์แดนเฮนเดอร์สัน อาจจะเดินทางแยกมาไทยคือไม่ได้มากับเครื่องบินลำเดียวกับ น่าจะเป็นอาริซงนี่แหละ น่าจะมาเครื่องบินที่หลังอ่ะ ไม่ได้มาลำเดียวกับเพื่อนๆนะ ก็ประมาณนี้นะอันนี้ไหนๆเปิดถึงอาริซงเบเกอร์แล้วนะครับก็ อันนี้เขาก็ ยังอยู่ในบราซิลฮะดูทรงแล้วเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ดิรัฐอะไรนะเดี๋ยวนะ นี่น่าจะเป็นบราซิลแล้วแต่ว่าอันนี้เหมือนจากเที่ยวในเมืองและออกไปสู่ธรรมชาติบ้างนะฮะก็ไปสู่ นี่เห็นไหมมันก็เป็นหนึ่งวิวที่ บางทีเราเห็นเมืองมาเบื่อๆแล้วได้เห็นสีสันธรรมชาติแบบนี้แล้วมันก็ใจฟูเหมือนกันนะฮะก็ทางอาริซงเบเกอร์ก็ไปเที่ยวธรรมชาติอีกไม่นานเดี๋ยวก็จะกลับมารายงานตัวกับลิเวอร์พูลแล้วนะครับ น่าจะเป็นรัฐหนึ่งในบราซิลนะรัฐ อะไรเนี่ยอูกรันดีดูซูนะเชื่อว่าเขาน่าจะอยู่ในบราซิลนี่ผมกดเข้ามาในแผนที่ นะครับอ่ะก็จะประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปนะครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารและส่วนต่างๆวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนสวัสดีครับ